นะฮะ
มันยกหน้ายากหน้ามันหนักใช่ไหมเราก็จัดอันนี้
อ่า ล้อเบา
ใช่มังกี้ไงก็ขี่ซะบ้างซื้อมา
โอ้ย
นั่นไงเอาท่อคืนให้แล้วไปดูเร็ว ไปออกตัวมาออกตัวมา เย้
บอนอน
เอ็หมอบด้วย นี่รัก
หน้ามันลอยหน้ามันลอย
ฮะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่
โอเคครับ กับ ไม่กลัวเมียทุกท่านนะครับวันนี้
เย้ วันนี้เรามีกองทัพเสริมมาทุกคนคือเจ๊แพรวันนั้นเราแกล้งท่อไปใช่ไหมเขาไม่ขี่อ่ะเขาแบบคือเขาเอารถทิ้งไปเลยเขาบอกว่ากูไม่ขี่
มันขี่ไม่ได้
ยังไงกูก็ไม่ขี่เขาบอกยืนยันงี้ก็อ่ะโอเควันนี้เป็น EP ต่อจากวันนั้นนะทุกคนก็เลยอ่ะอันนี้มาลงช่องผมบ้างงั้นท่ออ่ะเดี๋ยวเราจะคืนให้แต่แลกกันเอาล้อหน้า
เรื่องแกล้งต้องไว้ใจอีกนะใช่ไหมต้องมีกูสอนร่วมตลอดเลยเวลาแกล้งมันเนี่ย
เอาล้อหน้าไป แล้วให้ล้อเดียวด้วยก็คือแบบว่าคราวนี้รถเดิมอ่ะพี่ยักษ์มันยกหน้ายากหน้ามันหนักใช่ไหมเราก็จัดอันนี้
นะฮะ ล้อเบา
ใช่แล้วข้างหลังก็เหมือนเดิมไงถ่วง
โอเค จัดไป
ได้คราวนี้ป่าถ้าไม่ขี่นะเจอดีแน่
แล้วท่อเราต้องเปลี่ยนคืนให้มันไปเนี่ย
ก็แบบว่าอ่ะเดี๋ยวเขาไม่กล้าขี่งั้นเดี๋ยวเราเอาคืน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไร
เดี๋ยวผมเอาที่ตัดก่อน
ก็แบบว่าเรื่องแกล้งอ่ะทุกคนไอ้เกมมันแบบ number one อ่ะ
ผมก็ติดเชื้อจากพี่นะ
เดี๋ยวมันก็หอนอีกอ่ะเดี๋ยวมันก็หอนอ้ออีกแล้วแพรแล้วมันไปไหนอ่ะ
วันนี้ไม่รู้อ่ะไม่ยอมเข้ามาเลยเนี่ย
ออกไปซื้ออะไรไม่รู้
มันไม่เข้ามาเลยอ่ะ
หนีไปเซเว่นอีกแล้วปะเนี่ยฮะ
ลงอ่างหรือเปล่าวะไอ้ห่าเนี่ย
ชอบไปจีบสาวเซเว่น
ชอบจีบสาวเซเว่นไงเลยไปเซเว่นบ่อย
ก็คือเป็นคนดีบ้างนะอันนี้คืนให้เข้าไหมเข้าไหม
เฮ้ย
ถ้าไม่เข้านี่เลยเว้ยเราชอบความรุนแรงอยู่แล้ว <laughs> เคาะมาเลย
เสร็จปั๊บอ่ะยึดท่อ
เอาอย่างเสร็จยางปั๊บปั๊บยึดเลย
รูมันไปไหนอะ
นี่โลอยู่นี่
หารูไม่ค่อยเจอช่วงหลังๆมานี้ตั้งแต่โควิดเนี่ยหารูไม่ค่อยเจอใช่
ใช่เหรอ นี่หารูไม่ค่อยเจอเหรอ
ใช่
นี่เข้าไม่สุดนะ
สุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
อ่างปิดไง
อ๋ออ่างปิดหารูใช่เหรอพี่ยักษ์
หารูไม่เจอ
ๆพี่เต๋ามาดูคลิปนี้นะ
พี่เต่ามาดูคลิปนี้นะระวังนะ
เต่านี่แบบเริ่มชินแล้ว
พี่ชายไม่ยอมขี่เราก็จัดให้เนาะ
ซื้อมามันไม่ยอมขี่แต่ว่าตอนนี้เราก็ครบสี่กุมารแล้วนะทุกคน
ใช่เรามีโฟร์เรนเจอร์สี่สีเลยคราวนี้
ใช่ สีครบเซต
พี่ยักษ์หนูมาเห็นมีเด็กมาเม้นของเฟรมบอกว่ายุให้พี่ยักษ์ซื้อ KR หน่อย
โอ้พี่ยักษ์บอกเขาไปซิว่าพี่ยักษ์เคยมีไหม
พี่เพิ่งขายไป <laughs> ตอนพี่เล่นพวกเองก็ไม่เล่นกันอ่ะพอพี่ขายไปพอเสร็จปุ๊บพวกเองก็อยากให้พี่เล่นอีกแล้ว
ตอนนั้นพี่ยักษ์แบบไปปั้นอะไรนะน้องหวานยงหวานเย็นเต็มไปหมดเลย
ปั้นอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วพอสักพักเอ๊ะพี่แบงค์ก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่อยากขี่ไม่มีเพื่อนพี่ยักษ์ก็โอเคงั้นก็ขายไปก่อน
ขายทิ้ง เสร็จปุ๊บพอทีเนี้ยมี KR 2จังหวะไอ้นี่ก็ไปจัดมาไอ้นู่นก็ไปจัดมาเสร็จแล้วกูไม่มีทีนี้กูต้องหาอีกใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ต้องบอกว่าใช่จริงๆมาโอเคเรามาดำเนินตามแผนมา
โอ้ มา เปลี่ยนล้อหน้า
พี่จำให้ผม
เฮ้ย
เฮ้ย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  น็อตอะไรวะโอ้ชิบหายแล้วน็อตเหลือที่เหลือ
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เห็น ไป
เฮ้ยมันเปลี่ยนง่ายแต่ว่ามันเปลี่ยนง่ายเอารถวางไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเอาของมาอะไรมาตั้งให้ เอา ไม่ต้อง ดู นี่นะ
เฮ้ยแล้วมันค้ำอะไรวะ
มันค้ำท่อ
อ๋อ
พอดีเลย
ค้อนทอไหมค้อนทอ
ค้อนทอ
เฮ้ยเฮ้ยหน้ากล้ามไว้เปล่าไว้เปล่า
เอ้ย
นี่อย่างงี้
เรื่องน็อตนี่ต้องให้พี่ยักษ์ว่ะ โอ้โห
โคตรเท่ครับ
เราแบบ
ถ้าโหลดได้ต่ำขนาดนี้แม่งโคตรเท่เลยนะ
โอ้โหต้องล้อ5 นิ้ว
วันนี้เราก็ทำคืนให้มันแต่เราจัดล้อให้มันขอบ17จัดไป
งอนเฉยได้งอนเฉยได้จัดให้
เฮ้ยมันพอดีเลยว่ะมันจัดวางแล้วอ๋อล้อนี้มันอยู่ในรถเองนี่ว่า
อันนี้ก็คือรถผมได้ปลดแล้วนะทุกคนก็คือ
ปลดประจำการ
ปลดประจำการล้อนี้จะกลายเป็นล้อเอาไปแกล้ง รถพี่ยักษ์อยากลองไหม
ไม่เอา เฮ้ยพี่ใส่ถ้าพี่ใส่ล้อนี้บิดทีแล้วบอกเลยล้อเบี้ยวเพราะมันเครื่องที่มันแรงจัดนะครับ
ที่ล้อดุ้งเลย
รถ
คือตอนนี้รถพี่ยักษ์เสร็จเป็นคันแรกนะทุกคน
เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่แรงอ่ะ
เอ๊ะใช่เหรอ
ใช่
โดน
ยังไม่รู้ว่าจะแดกใครไงก็เลยยังไม่แรงไง
ผมว่าแดกคันดำ
เอ้ยแดกมันก่อนเลยเดี๋ยว
คันดำๆเนี่ย
ให้มันหอนก่อนเลยเนี่ยไอเนี่ย
หอนแน่นอน
หอน
ความลำบากของเรา อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะ
มันใช้บูทล้อบูทเดิมใช่ไหม
ใช่บอกแล้วว่ามันเป๊ะมาก
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็เท่ดีนะแบบหน้าหลังมันก็จะได้แบบเตี้ยๆหน้าจะได้เหินๆมันเป็นสไตล์มึงเคยเห็นโซนิกสมัยแต่ก่อนไหมที่แบบสไตล์กรุงเทพที่เขาแต่งกันอะโซนิกหน้ายาวอ่ะ
อ๋อ
ไอต่อโชกกัน
หรือว่าเอาไปทำแบบฮาร์เลย์ได้
แต่ก่อนนั้นโคตรฮิตเลยนะทรงนั้นอ่ะ
ใช่เจ๋งเลย
คอนต่ออยู่ตีเอ้ยเจ็ดเสร็จแล้ว
อ่ะเอาลงได้เลย
เสร็จแล้วอ่ะทุกคน
เป็นไงไวไหม
เฮ้ยหน้ามันยกดีว่ะเป็นดากเตี้ยๆไงเราตูดเตี้ย
ตอนนี้ก็บอกเลยว่า นี่แหละ
ตอนนี้ก็บอกเลยว่านะครับคนทำก็เหงื่อหยดติ๊งๆนะคนนั่งดูตอนนี้ก็ร้อนเหมือนกันแล้ว
คนถือกล้องก็หยดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเรายอมเพื่อความสะใจ
เอ้ยไหล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบรกได้เปล่าเบรกได้เปล่า
เฮ้ยเบรกแล้ว
ปั๊ม โอเค
เย้เป็นไงทุกคน
ตรงไปนะตรงไป
เอ้าทรงโคตรเท่
เบาไหมรู้สึกหน้าเบาไหมพี่
เบา
เดี๋ยวดีเบรกได้นะเบรกได้นะใช้งานได้นะครับ คราวนี้
ไอ้แพรมึงต้องไปเคลียร์กับผัวมึงเองแล้วกัน
เดี๋ยวรอป่าเฟรมาเดี๋ยวจัดเลย นี่ไงเดี๋ยวแบบว่าป้าคืนแล้วเดี๋ยวไปรอป่ากันว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะ
อยากเคี้ยวอ่ะ
ดีใจโอเคตัดภาพไปทุกคน เดี๋ยวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ป๋า ป๋า สำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดพ่อไงจัด
ก็
สำนึกผิดอะไรตอนนี้
อ้าวแค่นี้ต้องด่าพ่อด่าพ่อเลยเหรอ
เจ้า สำนึกมาเอาอะไรจะเปิ้ลอะไรเนี่ยเอาไปสำนึกผิดแล้วเอารถไปใช้ไป
รถเที่ยไปใช้กัน
มังกี้ไงก็ขี่ซะบ้างซื้อมา
โอ้ย
นั่นไงเอาท่อคืนให้แล้วไปดูเร็ว ก็เห็นเอาไม่ยอมขี่บอกว่าท่อดังก็เปลี่ยนท่อคืนให้แล้วไง
แล้วมึง
ฮะ
เว้ยเอ้ย
นี่ไง
ว่าจะเอาล้ออันนู้นใส่ให้แล้ว
ฮะ
ล้ออะไร
นั่น
เนี่ยแม่ว่าแต่มันติดไง
มันติด
ติดบางคน
โอ้มันก็ขี่ไม่ได้บูทก็ไม่มี
มีจัดให้แล้ว
มีเบรกอยู่
เบรกได้ด้วย
พี่รู้ได้ไง
พี่ลองมาแล้ว
เทสแล้ว
เนี่ยเห็นไหมพี่ใส่บูทให้อย่างดี
โอ้ยอะไรเนี่ยผมก็สำนึกผิดมาแล้วแกผมอีก
ก็เนี่ยผมสำนึกว่าเอาท่อเดิมไหม
กูรู้ว่าท่อเดิมแต่ล้อหน้าเนี่ยมันไม่เดิม
เมื่อวานเปล่าว่าถ้าเสียงดังไม่ขี่ใช่ไหมนี่ไง
กูไม่ แต่เขาด่า
ไม่ดังแล้วไง
เขาทำแล้วมึงต้องขี่
ต้องขี่
ไม่ใช่เขาขี่ไปไหน
ต้องขี่ไป
ไม่ขี่
ไป
มึงจะขี่
ผมให้
ผมไหมล่ะ
เฮ้ยไปเอาเดี๋ยวตาย
ไปขี่ไปเซเว่น
เดี๋ยวเร็ว
เอาไม่งั้นไม่คืนล้อนะเอาไม่คืนล้อนะ
ไอ้เหี้ยอะไรรถคันละเป็นแสน
รถคันเป็นแสนจะดูเปลี่ยนล้อให้ผมขี่อย่างเงี้ยล้อหน้าล้อหนึ่ง
ล้อหลังอะไรก็รู้อยู่ดูดิเลย
เอ้ยจะตาย
โอ้โหล้ออย่างแพง
ล้อเอสตอง
ล้อเอสตองนะครับ
โอ้ยพี่ยักษ์ไอเกมมันก็ใส่ไปแล้วอย่าให้ผมใส่ทำไม
เอาอะไรนี่พี่ขี่ไปเป็นเพื่อนอะไรไปซื้อ
ไป เร็ว
เองจะไปจีบสาวเซเว่นใช่ป่ะเดี๋ยวพาไปมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เร็ว
เขา
เอา
อายมา
เฮ้ย
เฉาก๊วยชากำลัง
เฉาก๊วยชากำลังเลยโอ้ไม่เอา
ถ้าไม่ขี่ออกไปไม่คืนนะ
ไม่เอาแล้วล้อผมไปไหน
ไม่รู้เอาไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปไหนเอ้า
ไปเซเว่นไป บอกว่าพี่สาวครับซ้อนท้ายผมไหมครับ
ไม่เอาขี่อย่างเดียวไอ้เหี้ย
เร็ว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  มาพี่ยักษ์เราไปดูดิว่าทรงการขี่เขาจะเป็นไง
ถ้าเองไม่ขี่บอกเลยอะไรมากูจับซ่อนหมด
เอาเด้ทิ้งนะทิ้งจริงนะ
พังหมดแล้วรถกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
พังเหี้ยอะไรมึงลองเบรกดูดิหัวทิ่ม
เบรกยัง เบรกดิเบรกดิ ใช้ได้ดีว่าย
กล้อดิ
ยกล้อได้เลยเนี่ยเบา
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเบรกอยู่จริงเปล่า
เฮ้ยตรงนี้โคตรเฟี้ยวเลยว่ะเฮ้ยเอาแบบนี้แหละไม่ต้องถอดคืนกูบอกเลย ใช่ไม่ต้องถอดเอาแบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ
หนังเฟี้ยวเลยไม่ต้องถอด
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงแน่จริงมึงบิดผ่านเนินนี่ดิแบบยกล้อ
ยกล้อ
เฮ้ยแต่รถเราขูดอะ
รถเราขูดเลยนะ ไปแล้วอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงอะไร
เสียงจานไม่ดังหรอก
จานไม่ดังจานอะไรดัง
ไปหมอบตรงนี้ดีกว่าขี่หมอบดีกว่า
อ๋อจานสีเอ้ยพระเบรกเบี้ยวปะเนี่ย
เบี้ยวปะเนี่ย
จานเบี้ยวจานเบี้ยว
อายุเลย
แป๊บนึงกลับดีกว่า
เอาไปไหนเพื่อนไปไหน
เอาไปไหนอ่ะ
โอ้ยไม่รอกันด้วยแหละรถชน
ทิ้งเลยรถเบาดูทุกคนก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าล้อสีดำไม่อย่างเฟี้ยวเลยนะล้อหน้านะ
เอ้ย เท่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิดูทรงดิ
ล้อหน้าไปทุกคน
ทุกคน เย็ดเย็ดเย็ด เย็ด
ยกมาดิ
เย็ดเอาเรื่องอ่ะเฮ้ยออกตัวมาออกตัวมา เย้
หมดนอน
เอ็ดบอกด้วย นี่แหละครับทางของเขา
เฮ้ยมันก็ไม่รอเราอ่ะ โอ้ เฮ้ยถ้าแม่งตกหลุมแล้วลูกคอพับลงนะ
อันนี้ไม่รู้นะ
ฮาเลย
ทำอะไร
พอแล้ว
ทำอะไร
หน้ามันลอย
คุณรู้สึกยังไงครับเนี่ย
เมื่อกี้ ทำอะไรขอใหม่ดิทำ
อะไรนะ
อะไรขอใหม่ดิ
หน้ามันลอยหน้ามันลอย
อะ
พอ
เอาขอสเต็ปแบบขี่มาแล้วงัดยกหน้าทีดูเดี๋ยวให้กลับบ้านเลย
พอแล้ว กี่ยังไงวะ
ยกหน้ายกหน้า
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง วนกลับมา ทุกคนจะเข้าคิดว่าเขาจะเข้าป่าไหมครับ นี่ โอเคครับทุกคน เป็นไงพี่อักได้นะ
ได้
เราไปอย่างงี้นะ
แต่ว่าเราอยากให้มันแบบยกแบบตีลังกา
อยากตีอยาก90อ่ะเมื่อไหร่จะป่าเฟรม 90อ่ะ
เอา 98องศาได้ไหม
ไม่เอารถพังรถใหม่แพงด้วย
โอ้ ถูกใจเปล่าถูกใจเปล่าเอามา
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจเมื่อกี้บอกถูกใจ
กลัวไม่ ถูกใจ โอ้ย
โอเคน้องๆใครชอบฟังกดไลค์กด
มันขี่ลำบาก
subscribe ถ้าใครบอกว่าให้ป่าไว้อย่างนี้ก็กดไลค์มาเยอะๆก็ท่อคืนให้แล้วไง
อย่าเลยอย่าเลยท่อกูก็ลำบากแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยว่าแต่ว่าล้อหน้าเมื่อกี้ไอ้เก็บของเก่ามาเอาไปแล้วใช่
อ้าวเขาเก็บไปแล้วเหรอ
โอ้อย่าหาว่าทำ
เมื่อกี้เอาไปวางไว้ข้างถังขยะ
มึงให้ผมขี่รถลงคลองนะ
เอาลงไปดิรถใครรถใคร
รถกู
ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ